รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
สวัสดีครับ พบกับผมนิรุตสิริจันยากับรายการที่คุณผู้ชม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้ในรายการปันฝันปันยิ้มทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับ โรคบางโรคแม้จะรักษาให้หายดีทางกายได้ แต่ทางสภาพจิตใจที่ถูกสังคมรังเกียจไม่เป็นที่ยอมรับ บางครั้งใช้เวลานาน หรือแม้กระทั่งหลายชั่วอายุคนในการรักษาเยียวยาครับ โรคเรื้อน โรคที่ครั้งหนึ่งเคยระบาดในประเทศไทย แต่ในปัจจุบันนี้หลายคนแทบไม่รู้จักโรคนี้เลย วันนี้รายการปันฝันปันยิ้มขอมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรภาคสนาม เพื่อจะนำคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคเรื้อน และภารกิจของมูลนิธิฉันทมิตร กับแพทย์หญิงกาญจนาคงสืบชาติ หนึ่งในผู้ก่อตั้งมูลนิธินี้เพื่อผู้ป่วยโรคเรื้อนครับ
ช่วง ร้อยดวงใจ ร้อยการให้
การที่รายการปันฝันปันยิ้มนะเราได้ให้ความหวังให้ความสุข ให้ความสำเร็จในชีวิตของเขาเพราะคนพิการเขาไม่ได้อยากให้คนอื่นมาสงสารเขาเห็นใจเขาโถอะไรเงี้ยนะเขาอยากให้เรารู้สึกว่าเขาเท่าเทียมทางไงเขาจะเท่าเทียมเราได้เขาก็ต้องมีโอกาสนั้นจากคนที่มีโอกาสมาก่อนเราให้เราก็ได้กำลังใจมาเขาได้สิ่งเหล่านั้นไปเขาก็มีความมั่นใจเขาก็มีความสุขในการใช้ชีวิตในความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันด้วยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่รายการนี้มีตรงนี้ให้เราก็อยากให้สังคมไทยหรือผู้สนับสนุนเห็นคุณค่าตรงนี้เยอะๆแล้วก็ส่งเสริมให้ตรงนี้มีเกิดขึ้นในสังคมไทยมากๆแล้วก็นานๆตลอดไปด้วยเจริญพร
I wasn't ready.
Sawadee Krab, my name is Nick Vujicic, and I am so excited to be coming to Thailand. I want to thank all the major sponsors who made it possible for me to come to inspire all people of Thailand to never ever give up. Maybe you've seen me on YouTube, and I'm coming to share my story and sharing about the positive attitudes we can have and having faith in action. The two main messages that I'm going to be giving there is about finding life's greater purpose and how to dream big. So bring your friends and family along who need some inspiration. I'm going to be there in Thailand at the Stadium Hua Mak on September 3rd, 7 p.m. So get your tickets right now because the tickets are going to go fast. I love you so much. Take care, and I look forward to eating some Thai food, being with you all, and enjoying your hospitality. God bless you. Thank you so much. Bye-bye. I love life.
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีอนิงด้วยนะครับ ตอนนี้อ้นมายืนอยู่ที่หน้ามูลนิธิฉันทมิตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไปทำความรู้จักและพูดคุยกับประธานคณะกรรมการมูลนิธิฉันทมิตร เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาและภารกิจ ในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเรื้อนด้วยความเต็มใจตลอด 27 ปีที่ผ่านมา วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจเรื่องยากๆนี้ด้วยกัน คุณพร้อมนะครับ ไปกับผมนะ
จะขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อม
ครับผมตอนนี้อ้นยืนอยู่กับแพทย์หญิงกาญจนาคงสืบชาตินะครับและพี่ๆแห่งมูลนิธิฉันทมิตรนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ทั้งหมดนี้คือผู้ที่ดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเรื้อนอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับคือวันนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จัก แล้วก็ให้เข้าใจโรคเรื้อนมากยิ่งขึ้น วันนี้คงต้องรบกวนคุณยายหมอ และก็พี่ๆช่วยอธิบายผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าโรคนี้เป็นยังไง ที่แน่ๆคือเมื่อพูดถึงโรคเรื้อน มักจะมากับคำว่าความกลัว อันนี้ผมพูดถูกไหมครับ งั้นเดี๋ยวคุณยายหมอต้องตอบคำถามผมเยอะมากเลยแหละครับ แต่ข้อแรกผมรบกวนหน่อยได้ไหมครับ ขอน้ำแก้วหนึ่งนะครับ ผมหิวน้ำมากเลย ขอบคุณครับเชิญด้านในครับ ตามสบายนะครับ ตามสบายนะครับ เชิญทุกคนด้านในครับ <laughs>
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราเข้าใจโรคเรื้อนหรือรู้จักโรคเรื้อนดีแค่ไหนแต่วันนี้เนี่ยเราจะรู้จักโรคเรื้อนให้มากขึ้นอีกนิดนึงคุณยายหมอครับ
ค่ะ
โรคเรื้อนคืออะไรครับ
โรคเรื้อนคือโรคติดต่อเรื้อรังชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ติดต่อกันโดยการสัมผัสใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดเป็นเวลานาน
ครับ
มีอวัยวะสองอย่างที่เชื้อโรคเรื้อนชอบทำลายก็คือว่าผิวหนัง นะ
ครับผม
ที่ผิวหนังก็จะมีเป็นวงอาจจะเป็นวงขาววงด่าง หรือว่าไม่งั้นก็เป็นวงผื่นแดง
อืม อืม
หรือไม่งั้นก็เป็นปื้นไปเลยเหมือนก็คล้ายๆเหมือนกลากเกลื้อนอย่างนี้
ครับ
นั่นเป็นส่วนที่เป็นผิวหนัง แต่สำหรับอาการทางเส้นประสาทนั้นบางทีเส้นประสาทเช่นนั้นถูกทำลายแล้ว และจะทำให้กล้ามเนื้อของที่ประสาทนั้นเลี้ยงเนี่ยทำให้ลีบไป
อ๋อครับ
เป็นต้นว่าแขนลีบหรือขาลีบ
แล้วที่แบบมีเหมือนกับนิ้วหายไปมือหายไปนั่นแหละครับ
อาการที่นิ้วหายไปหรือมือหายไปนี่เพราะว่าผู้ป่วยไม่ได้รับการสอนให้ระวังเรื่องมือเท้า
ครับ
เขาก็จะจับของร้อนๆโดยที่ว่า ไม่ระมัดระวังเขาจับนี่เหมือนกับเป็นผู้วิเศษเลย จับขึ้นมาได้แต่ เนื้อนี่หนังนี่ละ
ไหม้หมดแล้วครับ
ไม่ฉี่เลยเสียงฉี่เลย
ครับ ถ้าอย่างนั้นเราต้องระวังตัวเพื่อไม่ให้เป็นโรคเรื้อนได้ยังไงบ้างครับสมมุติว่าคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้เอ๊ะแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันจะเป็นโรคเรื้อนหรือเปล่า มันระวังได้จากอะไรบ้างครับ
Personal hygiene ธรรมดานี่ก็ใช้ได้แล้วเพราะอย่างเดนเองเนี่ยก็ตรวจคนไข้ทุกวันและเวลาตรวจก็จับคนไข้ด้วยเพราะถ้าเราจับ
อืม
มือจับแขนคนไข้เนี่ยคนไข้จะรู้สึกชื่นชมมากเพราะว่า
คือว่าแค่เราดูแลตัวเองปกติ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับในขั้นนี้
ล้างมือเวลาตรวจเสร็จแล้วก็ไปล้างมือ
ใช่
แล้วก็เช็ดให้สะอาดแห้ง
ก่อนที่จะมาทำตรงเนี้ยเริ่มกลับไปเมื่อ50ปีที่แล้วคิดยังไงครับถึงได้ มาทำในสิ่งที่คนรอบๆข้าง
ไม่ค่อยชอบ
กลัวไม่ทำหรือลามไปถึงคำว่ารังเกียจแต่คุณหมอทำมันมาตั้ง50ปีอะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น นิมิตที่ได้จากพระเจ้านะฮะเพราะว่าเนื่องจากเป็นคริสเตียน
อืม
แล้วก็ได้รับนิมิตนะว่า รู้ถึงชีวิตของผู้ป่วยโรคเรื้อน
ครับ
ที่ถูกทอดทิ้ง ที่น่าสงสารนะฮะ ก็รู้สึกกระทบกระเทือนใจมากก็ได้อธิษฐานตั้งปณิธานไว้ว่าถ้ามีโอกาสจะช่วย ผู้ป่วยโรคเรื้อน
หน้าที่ของมูลนิธิฉันทมิตรคืออะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่เรียนนะคะเราจะเป็นเพื่อนแท้ให้กับพี่น้องคนป่วยโรคเรื้อน ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามเราก็จะพยายามที่จะช่วยแล้วก็อยู่เคียงข้างเขา ทำเท่าที่เราจะทำได้
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้โรคนี้ไม่ได้น่ากลัวอีกแล้วมียารักษาหายแล้วก็คนเป็นคนเจ็บคนป่วยก็น้อยลงมากเลยคือแบบไม่มีแล้วแต่ทำไมองค์
ใหม่ๆยังมีน้อยมาก
ครับผมแต่ทำไมองค์กรยังต้องทำงานอยู่ครับ
เพราะว่าปัญหาของ ไม่ใช่พี่น้องคนป่วยเท่านั้นนะเขายังมีลูกหลาน
ครับ
ที่ต้องดูแลรับผิดชอบ และเนื่องจากเราเป็นเพื่อนใช่ไหมเราเห็นว่าลูกของเพื่อนน่ะ ไม่มีที่เรียนหรือไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ
ก็คือไม่ได้เป็นลูกไม่ได้ป่วยอีกเหมือนกัน
ไม่ได้ป่วยค่ะไม่ได้ป่วย
อันนี้เป็นปัญหาทางบ้านละ
แต่เขาก็ เป็นปัญหาชีวิตของเขาอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกเขาจะตายตาหลับได้ยังไงในเมื่อลูกเขาไม่
โอ้โห
มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีอะไรที่จะนั่นเราก็หาทุนการศึกษาให้ลูก
องค์กรหรือว่ามูลนิธิไปได้เงินมาจากไหนครับ
แล้วได้จากเงินบริจาคฮะ และเรามีพี่เลี้ยงก็คือพี่น้องจากโคเซนชาญี่ปุ่น
ครับผม
แต่ทุนจากญี่ปุ่นนี้ก็มาจากผู้ป่วยโรคเรื้อนญี่ปุ่นนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อนชาวญี่ปุ่นทราบจากประธานของเขาใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ เมื่อเขาทราบความจำเป็นของเราเนี่ยเขาก็จะ raise fund ให้
ครับผม อือฮึ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปพบกับเพื่อนใหม่อีกคนหนึ่งไปให้กำลังใจเขากันครับ
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย
ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับอ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้นะครับคือเพื่อนใหม่ของเราผมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเปิดใจให้กว้างและทำใจให้เป็นมิตรเพื่อเป็นเพื่อนกับคนใหม่คนนี้นะครับผมเมื่อกี้เราทราบไปแล้วว่าโรคเรื้อนเนี่ยมีความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจยังไงบ้างตรงนี้ เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนที่เคยป่วยเป็นโรคเรื้อนเขาต้องอยู่กับความรู้สึกต่างๆยังไงบ้างไปฟังจากเขากันครับคุณลุงย้อนกลับไปวันที่คุณลุงเป็นโรคเรื้อนได้ไหม
ครับ
แล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าวันนั้นคุณลุงพอรู้ว่าเป็นโรคเรื้อนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันจะรู้สึก เป็นคนนอกสังคมเป็นคนสังคมรังเกียจนะครับแม้แต่พ่อแม่เราก็รังเกียจด้วยเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคบาปอย่างแรงอย่างมหันต์เลย
ครับ ครับแล้วพอรู้ว่าเป็นนี่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนอายุ27 ปีครับ
รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ไม่รู้สึกตัวเองแต่ว่ารู้สึกว่ามือเท้ามันชาครับ
ผมขอดูมือคุณลุงอีกทีได้ไหมครับผม
ได้ครับ
ครับผมคือตอนแรกที่รู้สึกว่าเป็นคือมือเท้าชาก่อน
ครับ แต่ไม่สั้นอย่างนี้นะครับพิธีกร
แล้วก็ ครับผม ครับผมแล้วก็ตอนนั้นมีแผลอะไรขึ้นที่มือไหมครับผมขอบคุณมากครับไม่เป็นไร
ไม่มีครับแต่ว่า มือนี่มันจะไม่รู้สึกอะไรเลยจับไฟจับมีดจับด้ามผ้าด้ามจอบนี้มันก็จะ เปื่อยและหลุดหายไปเองครับ
ตอนแรกยังไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นแบบนี้
ครับ
พอคนเริ่มรู้อะครับ ว่าเราเป็นโรคเรื้อนเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะ พี่น้องผมไม่เขารู้สึกว่าตั้งตัวรังเกียจผมเลย
อือฮึ
แม้แต่พี่สาวผมเขาก็เอาผมไปไว้ที่ปลายนาครับ
เอาไปทำอะไรที่ปลายนาครับ
เอาไปไว้ไม่ให้เข้าอยู่ในบ้านครับ
แล้วตอนนั้นคุณลุงอยู่ยังไงครับคนเดียวอยู่คนเดียวเลยเหรอฮะในบ้านกระต๊อบกลางนานั่นนะฮะ
อยู่คนเดียวครับ ครับ
แล้วเขามาส่งข้าวส่งน้ำ
โดยมี หลานเอาข้าวมาส่งครับ
อืม
พี่สาวเอาข้าวมาส่ง เอามาก็มาวางไว้เหมือนให้หมานี่แหละครับ เพราะว่าอะไรๆมันขาดหดหายไปหมด ความรักความเมตตาความเป็นพี่เป็นน้องกันนี่เขาก็ไม่หลงเหลือให้ผมเลยครับ
อยู่ปลายนาอยู่นานไหมครับ
2 ปีครับ
อยู่ตรงนั้นคนเดียว
ครับ
กินแบบนั้นคนเดียว
ครับ นี่คือความลำบาก ที่คนป่วยเป็นโรคเรื้อนในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่หรอกครับ
อืม
คนละอย่างกัน
อืม ทุกวันนี้ไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกินเหมือนเดิมกลางกระท่อมปลายนาคนเดียวแล้วมีคนกินข้าวด้วยมีคนรักเราเนาะ
ครับผม ครับ
ทุกวันนี้มีความสุขแล้ว
ครับผม
ดีแล้ว
ดีแล้วครับ
ครับผมบอกไปแล้วนะ โรคนี้เป็นเรื่องยาก ยากที่จะเข้าใจยากที่จะรู้สึกว่า มันปลอดภัยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่วันนี้เราเข้าใจมากขึ้นอีกนิดนึง
ครับผม ครับ
การเป็นโรคทางกายเนี่ยมันรักษาได้นะครับโดยเฉพาะโรคนี้แต่รักษาใจของคนเนี่ยมันยากมาก ผมว่าทุกคนคงจะ เปิดใจ และเป็นมิตรมากขึ้นนะครับขอบคุณคุณลุงด้วยที่วันนี้มาให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับพวกเรานะเป็นกำลังใจให้นะครับขอกอดทีหนึ่ง สู้สู้
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สู้สู้ เอาละครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับนี่คือเจนที่1เท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่าลูกและหลานจะรู้สึกกับเคสนี้เรื่องนี้ยังไงครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กับเจนที่2และเจนที่3ตามสัญญาแล้วนะครับผมซึ่งเจนที่2หมายถึงลูกของผู้ป่วยโรคเรื้อนและเจนที่3หมายถึงหลานของผู้ป่วยโรคเรื้อนรวมๆแล้วก็คืออยู่ในครอบครัวของผู้ป่วยโรคเรื้อนนั่นเองนะครับพี่ตุ๊กคุณหมอตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอ็มสวัสดีครับผมเอาละครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นี้เราได้คุยกับคุณลุงสมชายไปแล้วนะครับถึงความรู้สึกของผู้ที่เป็นโรคเรื้อนแต่ตอนนี้คุณลุงสมชายหายแล้วนะครับผมหายมากว่า10 ปีแล้ว ในฐานะของ ลูกของผู้ที่เป็นโรคเรื้อนงั้นผมขออนุญาตถามพี่เอ็มในฐานะลูกของผู้ป่วยโรคเรื้อนผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกนะคะโดยทั่วไปของลูกหลานผู้ป่วยโรคเรื้อนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย
อืม
ขมขื่นขาดความมั่นใจในตัวเอง
อืม
แล้วก็รู้สึกขาดความรัก ขาดคนเข้าใจ แล้วก็
อืม
ขาดโอกาสนะคะ
ครับผมและอย่างคุณหมอตุ๊กล่ะครับในมุมมองของคุณหมอตุ๊กจากที่ทำงานกับ มูลนิธิสันสมิทมาเนี่ยเห็นปัญหาอะไรที่ปัญหาหลักๆที่เจอ
ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปนะครับ ข่าวสารมัน มันเข้ามาเยอะขึ้นก็เหมือนอย่างเรามีรายการตัวนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ที่ออกสื่อออกไปว่าโรคเรื้อนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด
ครับผม อือฮึ
ก็ ความรังเกียจความไม่เข้าใจนี่มันก็น้อยลงทุกวันนี้
อือฮึ
แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่ พี่น้องผู้ป่วยโรคเรื้อนถึงแม้จะหายแล้ว
ครับผม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันยังหลงเหลือกับเราคือรอยโรคอย่างนี้
อืม
สิ่งแล้วก็ปัญหาของพี่น้องก็คือเป็นแผลเรื้อรัง
ครับผม
แล้วมันสื่อออกมาทางให้เราเห็น
มันเห็นชัดอะมันเห็นชัด
ครับ สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ คนข้างนอกอาจจะยังรังเกียจอยู่
พี่รู้ไหมว่าพี่ทั้งสองคนสำหรับผมนะเป็นคนที่มีค่ามาก คนเราอาย หรือว่ามีความทุกข์มาก่อน หรือว่าเสียใจมาก่อน เราหนีก็ได้ แต่พี่ยืนตรงนี้เพื่อช่วยคนอื่นต่อ ผมอยากรู้ว่า พระเจ้าบอกอะไรกับพี่อะผมอยากรู้ว่าข้างในใจของพี่อะรู้สึกยังไงที่ทุกวันต้องตื่นมาทำงานที่หนักแต่ได้เงินน้อย
ณวันนี้เราเป็นผู้มีโอกาสที่จะให้คนอื่น ผมก็เลยว่าเราน่าจะเป็นผู้ที่ให้โอกาสสำหรับผู้ด้อยโอกาสคนต่อไปซึ่งไม่ใช่แค่คนโรคเรื้อนนะครับอาจจะเป็น หลายๆคนหลายๆกลุ่ม ที่ยังรอโอกาสจากเราอยู่
แล้วพี่เอ็มล่ะครับ
ของพี่นะคะ พี่มีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีในการทำตรงนี้นะคะ เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก และเราก็แบ่งปันความรักให้กับพี่น้องของเรานะคะ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมเหนื่อยแต่มีความสุขจังคุณก็เหมือนกันใช่ไหมถ้าคุณลืมตามาวันพรุ่งนี้และคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแต่คุณมีความสุขใจผมว่าพอละ คนที่นี่ทำงานด้วยหัวใจเพราะเรามีความสุขผมพูดถูกไหมครับ
ถูก
เราเลยยิ้มได้ไงครับ
ท่านผู้ชมครับแม้ว่าโรคเรื้อนจะเป็นโรคระบาดที่ทำร้ายและทำลายชีวิตมนุษย์มามากมาย แต่ก็ยังแพ้น้ำใจที่มนุษย์มีให้ซึ่งกันและกันนะครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ ได้เคยมอบโอกาสและน้ำใจให้กับใครบ้างแล้วหรือยัง วันนี้ผมนิรุตศิริจันยากับทีมงานรายการปันฝันปันยิ้มรายการที่ทำให้คุณผู้ชมมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับรายการปันฝันปันยิ้มได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีเวลา 14:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้ งไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน